ไปสารพิษเคมีนะสีผมทำเล็บอะไรก็แล้วแต่นะมันมีสารพิษนะคะในร่างกายเรานะคะเราก็กินนะคะแป้งนะคะลงไปอันนี้ครูขออนุญาตนะถือตรงนี้เราถือนี้นะคะอันนี้คือข้าวเห็นข้าวไหม นะข้าว ข้าวสวยเราเนี่ยข้าวเนี่ย ลงไป นะ ใส่ข้าวลงไป ใส่สารพิษลงไปนะคะ เนี่ยมลภาวะต่างๆนะคะมากมายเหลือเกินค่ะที่คุณกินมันเข้าไปนะคะแล้วก็นะคะไม่พอค่ะเมื่อกี้แป้งแล้วเพิ่มไขมันนิดนึงนะคะกับนี่มาม่านะคะแล้วก็ จริงๆอยากได้น้ำมันนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร นี่นะคะในมาม่าเนี่ยมีน้ำมันอยู่ คุณมาดูกันนะคะว่านะคะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรแค่นี้ก็พอนะคะนี่คือนะคะร่างกายเราเมื่อเราเริ่มนะคะใช้งานไปนะคะนี่หมูเห็ดเป็ดไก่บ้านเราคุณปฏิเสธไม่ได้นะคะสารพิษเยอะมากนะคะคุณช่วยขาย Essenna นะคะหนึ่งกล่องมีเจ็ดซองเป็นสเต็มเซลล์นะคะสเต็มเซลล์นะนำเข้าจากต่างประเทศนะคะกินแล้วนะคะจะช่วยทำให้นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะช่วยล้างสารพิษนะคะ ออกทางฉี่ทางอึเหงื่อจะแตกเยอะฉี่จะฉุนอึจะเหม็นนิดนึงนะคะให้ก้มดูอึนะอึดำอึเขียวเลยนะคะนี่คือสารพิษนะคะที่เข้าไปนะคะในร่างกายเรานะคะตัวนี้นะคะแค่คุณ pre-order ค่ะ ครบเจ็ดสิบกล่องค่ะคุณเอาไปเลยนะคะดูนะนี่นี่นี่พอเราใช้งานไปก็จะเริ่มดำนะคะข้าวนะคะที่เป็นสีขาวก็จะเริ่มดำนะคะยิ่งคุยก็ยิ่งดำนะคะขออนุญาตใส่สารพิษเพิ่มนิดนึงอ่ะคุณยังถือไหม นะคะนี่เราใช้งานไปเราก็ไม่รู้หรอกเนาะหมูเห็ดเป็ดไก่เครื่องสำอางสารเคมีทุกอย่างนะคะที่เราโดนมาทั้งหมดนะมันก็เข้าไปสะสมอยู่ในร่างกายเรานะคะบางคนนะคะที่เป็นตับแข็งกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็คือใกล้ตายแล้วนะคะตับทำงานไม่ไหวแล้วนะคะตัวนี้มีกลูต้าอากาศค่ะที่จะช่วยล้างสารพิษในตับนะคะมีนะคะ คือต้องบอกว่ากินหนึ่งซองเทียบเท่าการกินเบอร์รี่นะคะ สามถึงสี่ กิโลเลยทีเดียวนะคะคุณกินครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะรู้สึกตาใสขึ้นเลยนะคะตัวนี้นะคะสามารถนะคะฉีกเทกินได้หรือจะผสมน้ำกินได้เลยนะคะตัวนี้หนึ่งกล่องมีเจ็ดซองถ้าเทียบกับสเต็มเซลล์ด้วยกันตามท้องตลาดของเราถือว่าถูกมากถือว่าถูกมากนะคะเจ็ดสิบกล่องช่วยครูขายค่ะแค่กล่องละหกร้อยเก้าสิบค่ะคุณโอนมาราคาเต็มนะคะหกร้อยเก้าสิบ หกร้อยเก้าสิบนะคะเดี๋ยวครูจัดการเรื่องจัดส่งให้นะคะเจ็ดสิบกล่องสะสมได้นะคะสะสมปุ๊บครูสิตาให้ไปเลยค่ะเจ็ดสิบกล่องรับทองหนึ่งวงนะคะตัวนี้แล้วนะตัวที่หนึ่งนี่คือสเต็มเซลล์ Essenna นะคะเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะกัดเองเลยนักเลงพอ นะคะเดี๋ยวกินให้ดูก่อน อืม อืมอืม อร่อยมากนะคะรสชาติหวานๆเปรี้ยวๆนะคะอ่ะหนูถือก่อน นะ เดี๋ยวดูนะคะ อืม นี่ ดำแบบนี้เลยนะคะน้ำก็ดำขึ้นเรื่อยๆค่ะ เห็นไหม อืม ร่างกายคุณ เปรียบเหมือนสารพิษตอนนี้สารพิษมาแล้วนะคะ นี่ ขยันแต่ไม่รวยเพราะว่าไม่ได้เรียนรู้ค่ะลองเรียนคลิปยี่สิบเอ็ดวันดูนะเดี๋ยวครูสิตาจะใส่ที่เหลือที่ครูกินไว้นี่แหละนะคะ Essenna ใส่ไปนิดเดียวพอ ใส่ไปนิดนึงคุณดูเอา อืม นี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ยังไม่ได้คนอะไรนะคะ อยากให้คุณเห็นว่านี่คือปฏิกิริยาที่เขาเข้าไปในร่างกายของเรานะคะเขาจะเข้าไปขับสารพิษนะคะไปช่วยตับทำงานนะคะล้างสารพิษออกจากตับนะคะคุณจะฉี่ฉุนอึเหม็นเหงื่อแตกเยอะ นะคะจาก Essenna นะคะตัวนี้นะคะดื่มน้ำตามเยอะๆค่ะเป็นสเต็มเซลล์นะจะเข้าไปเป็นเซลล์ต้นกำเนิดให้กับเซลล์ในร่างกายคุณนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกินครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะคะ เรียกว่ารู้สึกตาใสขึ้นเลยนะคะคนที่ป่วยทุกโรคทานได้นะทานควบคู่กับยาคุณหมอนะคะชงน้ำดื่มได้ค่ะนะคะหรือว่าจะฉีกเทกินแบบครูได้ถ้าเกิดจะฉีกเทกินอย่างนี้นะคะแนะนำถ้าเกิดเพิ่งเริ่มกินนะให้กินหลังอาหารทันทีนะคะเห็นผลมากเลยเนี่ยครูใส่ทั้งข้าวนะคะแล้วก็มาม่าที่มีไขมันอยู่ คุณจะเห็นว่านะคะนี่คือ Essenna นะคะเอออย่าปล่อยมือนะลูกอย่าปล่อยมือนะหนูจับไป นะนี่ คุณเห็นไหม คุณเห็นอะไรไหมคะรสชาติอร่อยมากนะคะลูกครูนะคะ กินตั้งแต่โอ้โหนี่นากินตั้งแต่หกขวบนะคะหกขวบนะคะ ตอนนี้แปดขวบแล้วนะคะลูกสาวครูชอบกินไก่นะคะนี่เห็นไหม ลูกสาวครูชอบกินไก่นะคะอึมาครั้งแรกอึเขียวเลยนะคะตัวนี้นะคะใครที่ลูกเป็นคือหลายคนเนี่ยใครที่ลูกทานอยู่บอกนิดนึงบางคนลูกเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรเนี่ยกิน Essenna นะคะคุณดูข้าวนะคะเม็ดข้าวนะคะนี่ครูยังไม่ได้คนนะ นะคะถ้าคุณกินน้ำเยอะนะคะยิ่งเห็นผลเลยนะคะนะคะนี่คือ Essenna ค่ะ นี่คือ Essenna ค่ะนี่มาดูกันนะคะ เห็นอะไรไหม อ่ะ นี่คือ Essenna ค่ะโอ้โหรวยมากค่ะแต่ป่วยจบเลยนะคะตัวนี้นะคะแนะนำคนกินแค่นะคะคุณแนะนำเขากินให้เห็นผลไปเลยขั้นต่ำสิบสองกล่องนะคะกินให้มันรู้เรื่องไปเลยนะคะดูนะเราใส่สารพิษเข้าไปอีกนะคะ เขาจะทำงานอีกไหมกับ Essenna นะคะกินไปเลยสิบสองกล่องนะคะอันนี้คือเริ่มสุขภาพดีเห็นชัดแล้วนะคะนี่ กินได้เห็นผลค่ะกล่องหนึ่งหกร้อยเก้าสิบบาทช่วยขายนะคะแค่เจ็ดสิบกล่องได้ทองหนึ่งสลึง